เมื่อเราพูดถึงอินโดนีเซียเราก็คงจะนึกถึงกรุงจาการ์ตาหรือเกาะสวรรค์อย่างเกาะบาหลี แต่ทุกคนรู้หรือไม่คะว่ายังมีอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจและโดดเด่นไม่แพ้กันเลย ก็คือเมืองสุราบายาจังหวัดชวาตะวันออกในประเทศอินโดนีเซีย ที่นี่มีอะไรน่าสนใจตามมาดูกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมืองสุราบายาจังหวัดชวาตะวันออกประเทศอินโดนีเซียค่ะ แม้จะยังไม่เป็นที่รู้จักเท่ากับกรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซียนะคะ แต่ว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของอินโดนีเซียเลย แล้วก็มีประวัติศาสตร์ และมีความน่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะทางการของเมืองสุราบายาเนี่ยยังมีแผนที่จะพัฒนาให้เมืองแห่งนี้เป็นเมืองจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวด้วยค่ะ แล้วในอนาคตหากมีนักท่องเที่ยวเข้ามาที่เมืองนี้มากขึ้น อาจจะมีเที่ยวบินตรงจากกรุงเทพมาสู่เมืองสุราบายาแห่งนี้ด้วยค่ะ ภายในเมืองนะคะมีอาคารเก่าแก่หลายหลัง ซึ่งสร้างตั้งแต่ยุคอาณานิคมเนเธอร์แลนด์ เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการตกแต่งด้วยศิลปะมากมายเพื่อบอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้ของชาวสุราบายาในอดีตด้วยค่ะ
สุราบายาเมืองหลวงของจังหวัดชวาตะวันออกเป็นเมืองที่มีความเก่าแก่และมีประวัติศาสตร์ยาวนาน และยังเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 2 รองจากกรุงจาการ์ตาอีกด้วย สุราบายาตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะชวา เป็นหนึ่งในเมืองท่าแห่งแรก ๆ ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีสัญลักษณ์เป็นรูปฉลามและจระเข้ เนื่องมาจากสุราบายาหมายถึงฉลามและจระเข้ มาจากตำนานที่เชื่อว่าฉลามและจระเข้นั้นได้มาสู้กันที่เมืองแห่งนี้ ตั้งแต่ยุคศตวรรษที่ 18 ถึงกลางศตวรรษที่ 20 สุราบายาเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของหมู่เกาะอินเดียตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ หรือ Dutch East Indies และเป็นศูนย์กลางการค้าของหมู่เกาะอินโดนีเซีย ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ฮ่องกงหรือเซี่ยงไฮ้เลยทีเดียว เมืองนี้เป็นที่รู้จักในนามเมืองแห่งวีรบุรุษ จากเหตุการณ์การต่อสู้ในเมืองสุราบายาในช่วงการปฏิวัติอินโดนีเซีย เพื่อเรียกร้องเอกราชจากอาณานิคมเนเธอร์แลนด์ในสมัยนั้น ในพื้นที่เมืองเก่าใจกลางเมืองสุราบายาเต็มไปด้วยอาคารเก่าแก่จากยุคอาณานิคม เริ่มต้นจากซิก้าบิลดิ้งโรงงานน้ำตาลเก่าที่มีโดมลักษณะเหมือนซิก้า จึงเรียกว่าตึกซิก้า ปัจจุบันกลายเป็นธนาคารแมนดิรี ธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซีย ห่างออกไปไม่ไกลเป็นอาคาร International Building อาคารที่ซูการโนประธานาธิบดีคนแรกของอินโดนีเซียเคยจัดการประชุม ถัดมาเป็นโรงงานผลิตน้ำตาลอ้อยเก่าแก่ โรงงานผลิตน้ำหวานหลากสี และธนาคารเดยาวาเช สร้างขึ้นในปี 1829 ต่อมาในปี 1953 ถูกเปลี่ยนเป็นธนาคารอินโดนีเซีย ธนาคารกลางของประเทศ และปัจจุบันได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ธนาคารอินโดนีเซีย ที่บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์การเงินการธนาคารของอินโดนีเซีย และยังรักษาสภาพอาคารไว้เป็นอย่างดี มีทั้งห้องสำหรับรับฝากเงิน ห้องเก็บเงินและทอง พร้อมทั้งมีกระจกสะท้อน เพื่อดูว่าใครอยู่ตรงทางเดินอีกด้วย ถือเป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่นับว่าดีมากๆในสมัยนั้น นอกจากนี้ยังมีศูนย์เยาวชนของเมือง ซึ่งในอดีตเคยเป็นสถานรื่นเริงพักผ่อนหย่อนใจสำหรับชาวตะวันตก ผู้ล่าอาณานิคม ส่วนคนพื้นถิ่นอย่างชาวอินโดนีเซียนั้น เข้าไปได้แค่ในฐานะของบริกร ที่ต้องคอยยกอาหารขึ้นเหนือหัวได้เท่านั้น ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ถูกแปรเปลี่ยนเป็นศูนย์เยาวชน สถานที่พักผ่อนสำหรับทุกคน มีทั้งการจัดแสดงงานศิลปะ ที่เล่นสเก็ตบอร์ด และข้าวของโบราณจากยุคอาณานิคม เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้รู้ถึงประวัติศาสตร์และความเป็นมาของพื้นที่แห่งนี้
I said it's a sharpened bamboo. They offered the sharpened thing.